สวัสดีครับ SSC Watch Talk นะครับ ตอนนี้จะเป็นตอนที่สั้นๆ เป็นตอนที่ยั่วเรา อาจจะเรียกว่ายั่วก็ได้ หรืออาจจะไม่ใช่ก็ได้นะ ผมกำลังจะไป ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ นะครับ ซึ่งในขณะที่ คลิปนี้ on air เนี่ยจริงๆผมน่าจะกลับมาแล้วนะ เมื่อผมกลับมาแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมจะทำเนี่ย ผมก็จะถ่ายทำ ทำคลิปนะช่วงที่ผมไปสวิตเซอร์แลนด์นะครับสวิตเซอร์แลนด์เป็นเป็น เป็นดินแดนของนาฬิกานะฮะเขาจะมีจัดงานสมัยก่อนจะมีสิ่งที่เรียกว่า Basel Fair นะฮะเป็นงานที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะแต่ Basel Fair เนี่ยหลังๆก็เสื่อมความนิยมลงไปก็หายไปนะฮะ ตอนนี้มีงาน Watch and Wonder นะฮะ ซึ่ง Watch and Wonder เนี่ยเป็นงานใหญ่ แล้วพอจัด Watch and Wonder แล้วแบรนด์ต่างๆ บ้างก็เข้าร่วมบ้างก็ไม่ได้เข้าร่วมแบรนด์ที่เข้าร่วมแน่นอนก็เจอในงานแบรนด์ที่ไม่เข้าร่วมก็จัดงานอยู่รอบๆนะก็ไปเช่าโรงแรมเช่าพื้นที่ ก็จัดงานกันอยู่รอบๆนั้นปีนี้เนี่ย จะเป็นปีแรกที่ผม จะไปงาน Watch and Wonder ในอดีตผมเคยไปที่ Basel Fair นะฮะแต่ผมไม่เคยไป Watch and Wonder แต่ Watch and Wonder เนี่ยผมจะไปในฐานะที่เป็น ตัวแทนจำหน่ายนาฬิกา เหมือนกับไป sourcing นั่นแหละฮะนั้นเราก็จะมีนัดหมายกับ นาฬิกายี่ห้อต่างๆซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า เขาจะให้ถ่ายทำหรือเปล่านะฮะ แต่ถ้าให้ถ่ายทำ ผมก็จะถ่ายทำ ถ้าไม่ให้ถ่ายทำแน่นอนเราก็จะ ถ่ายบรรยากาศรอบๆมาฝากกันไอ้ส่วนที่คุยกับแบรนด์ต่างๆเราก็ตัดทิ้งไป มีนาฬิการุ่นใหม่ๆอะไรผมก็จะเอามาฝากและที่ผมจะได้ไปแน่ๆ คือผมจะได้ไปในโรงงานของ EDOX นะฮะซึ่ง EDOX ผมก็น่าจะสามารถให้ข้อมูล information ที่เป็น รายละเอียดได้มากกว่าที่อื่นเพราะว่า EDOX เนี่ย ผมเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงนะนั้นการไป EDOX ก็ครั้งนี้ผมก็รู้สึกตื่นเต้นพอสมควรเพราะว่าเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมจะได้ไปโรงงานของ EDOX นะฮะ ในคลิปนี้ก็มาป้ายยาไว้ก่อนนะฮะถ้าเพื่อนๆอยากจะดูทริปของผมที่ไปสวิตเซอร์แลนด์ในครั้งนี้ ก็ จองที่ ringside ไว้ได้เลย <laughs> ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรนะฮะผมก็มาพูดตรงนี้ให้ฟังเป็นการเหมือนกับ ป้ายยาล่วงหน้านะฮะ แต่ มันคงหลังสงกรานต์แล้วล่ะเพราะว่ากว่าคลิปนี้จะ on air เพราะเราถ่ายคลิปไว้เยอะละกว่าคลิปนี้จะ on ผมกลับมาละ นั้นหลุดจาก ที่ผมยั่วนี่ปุ๊บนะภายในสองวันผมก็ on คลิปของผมละนั้นถึงเวลาก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบคลิปของผมก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คราวหน้าจะคุยอะไรกันไว้คุยกันอีกทีนะครับ สวัสดีครับ